พี่ชายแฟนแมนยูที่บอกจะไม่ตัดผมจนกว่าทีมรักจะชนะ 5 นัดติด จนผมฟูเป็นรังนก ล่าสุดสปอนครีมนวดผมเข้าแล้ว คิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะจำพี่ชายคนนี้ได้ เขามีชื่อว่าแฟรงค์อินเลตเป็นแฟนแมนยูที่ประกาศกร้าวว่าจะไม่ยอมตัดผมจนกว่าทีมรักจะสามารถเอาชนะติดต่อกันได้ 5 นัด ผลก็คือไม่ได้ตัดผมมาเป็นปีกว่าๆเข้าไปแล้ว จนตอนนี้หัวพี่แกฟูเป็นรังนกเลย จากการทำคอนเทนต์นี้ก็ทำให้เขามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เริ่มได้ไปลงในหน้าสื่อใหญ่หลาย ๆ สำนัก ล่าสุดครับ หลังจากที่เห็นพี่แกโลดแล่นอยู่บนหน้าสื่อมาสักพัก ในที่สุดก็มีสปอนเซอร์เข้าแล้ว แน่นอนว่าต้องเกี่ยวกับผม แบรนด์ที่เข้ามาก็คือการนิเย่เป็นผลิตภัณฑ์นวดผมที่ทำให้ผมนุ่มสลวย พี่แฟรงค์แกก็เลยเอามานวดผมให้ดู เปลี่ยนจากผมฟูเป็นรังนกให้กลายเป็นพ่อหนุ่มติสผมยาวมัดรวบไว้ด้านหลังแบบหล่อๆกระชากใจ แบบนี้ดูทรงน่าจะไม่อยากให้ทีมชนะรวดติดกัน 5 นัดแล้วละมั้ง ฮ่าฮ่า